You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
วันนี้เรามีการออกบทวิเคราะห์ตัว BBL นะครับเราก็ได้มีการปรับประมาณการราคาเหมาะสมขึ้นนะครับจาก 152 บาทไปเป็น 157 บาทนะครับอ่ะสวัสดีครับไอซ์
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
ก็ วันศุกร์ที่ผ่านมา BBL เขามีจัดตัว Analyst Meeting นะครับ ก็โดยรวมตัว Guidance สำหรับปี 2021 ของเขาเนี่ยก็ดูดีกว่าที่เราประเมินเอาไว้นะครับ สองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ก็คือตัว Cost to Income หรือว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยที่ดูแล้ว Guidance ต่ำกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับ แต่เดิมเนี่ย เรามองว่าตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเทียบต่อรายได้หรือ Cost to Income เนี่ยมันจะเป็นสัก 50 58% นะครับ แต่ว่าทาง management เนี่ยก็ไกด์ว่าน่าจะลดลงได้จากปีที่แล้วนะครับ มาอยู่สัก 50 ต้นๆนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ที่ต่างกันนะครับ อีกส่วนข้อที่2นะครับ ตัวที่ดีกว่าที่เราคาดไว้คือการ ตั้งสำรอง นะครับ management เนี่ยไกด์ว่าการตั้งสำรองเนี่ยเขามองว่าประมาณปีนี้ประมาณสัก 22,000 ล้านบาท นะครับ แต่เดิมผมทำไว้ 23,700 นะครับ ก็น้อยกว่าที่เราประเมินไว้สัก 1,700 ล้านนะครับ ก็โดยรวมๆเนี่ยนะฮะใน paper นี้ผมก็เลยมีการปรับตัว earning ขึ้นครับพี่บอกก็คือปรับ earning ปีนี้ขึ้น 25% แล้วก็ปรับ earning ปีหน้าขึ้น 14% นะครับ หลักๆก็คือลดตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน assumption ผมลงมา แล้วก็ปรับตัว credit cost หรือว่าการตั้งสำรองลงนิดหน่อยนะครับ ส่วน guidance อื่นๆเนี่ยที่ทาง management ให้ไว้เนี่ยก็ค่อนข้าง in line ที่เราทำไว้นะครับ ก็คือทาง BBL เนี่ยมอง loan growth 3-4% นะครับ แล้วก็มองว่า NIM ยังลงต่อนะครับ มาอยู่ 2.1% จากปีที่แล้วเนี่ยที่อยู่ 2.2 นะครับ ในขณะที่ตัว NPL เองยังน่าจะเห็นขึ้นอยู่ ประมาณสัก 0.5% มาอยู่ 4.5% นะครับ ก็ตัวเลขต่างๆเนี่ยอันนี้ in line หมดนะครับ ตัวที่ผิดจากที่ผมคิดไว้เนี่ยมีแค่ตรงฝั่งตัว OPEX หรือว่าต้นทุนในการดำเนินงาน แล้วก็ตัว Credit Cost ครับ
ครับ คือไอซ์ครับถ้าสมมติถามอย่างนี้คือ ถ้าเราลองเทียบกับ management guideline ของตัว BBL เนี่ยเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆเนี่ยไอซ์ลองให้ภาพได้ไหมครับว่า ภาพของตัว BBL เนี่ยมันจะสามารถสะท้อนไปในอุตสาหกรรมในฝั่งของตัวทั้งกลุ่มธนาคารได้เลยไหมครับ
ครับจริงๆคล้ายๆกันกับตัว guidance ของแบงก์ใหญ่อื่นๆนะครับ ในเชิงตัว
อืม
loan growth เนี่ยทุกคนก็มองประมาณ 3-4 บางคน aggressive หน่อยก็เป็น 3-5% นะครับ ก็หลักๆเนี่ยเขามองว่ามันฟื้นได้ตาม GDP นะครับ แต่ละแบงก์ก็ให้กรอบ GDP ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่สัก 2% กว่าๆถึง 2 กลางๆนะครับ ในปีนี้นะครับ ส่วนตัว Cost to income เนี่ยของ BBL เนี่ยต้องยอมรับว่าสูงกว่าแบงก์อื่นนะครับของ BBL เขา50 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าแบงก์อื่นเนี่ยจะอยู่ 45 46 นะครับอย่างแก่ๆก็ 48 49% นะครับก็จะมีส่วนนี้ที่ BBL ยังดูแล้ว manage cost เนี่ยยังสูงกว่าเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นนะครับส่วนในฝั่ง คุณภาพสินทรัพย์เนี่ยคล้ายๆกันหมดนะครับคือทุกคนยังมองว่า NPL ขึ้นอยู่ แต่ว่าขึ้นไม่เยอะก็คือไม่มีใครมองว่า NPL ขึ้นแบบ 1 2 3% นะครับทุกคนก็มองว่าขึ้นสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ 0.5 0.6% กันหมดนะครับแล้วก็ทุกคนก็ให้ภาพคล้ายๆกันว่า ตัวคุณภาพสินทรัพย์ที่เขากังวลกันเยอะๆในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้วแล้วก็ทุกคนเห็นว่าลูกหนี้ที่ออกจากมาตรการกลับมาจ่ายได้ดี 70-80% เลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือภาพที่คล้ายๆกันนะครับ
อืม
จะมีตัวข้อตินิดนึงของ BBL ที่ต่างกับคนอื่นนะครับก็คือค่า fee เนี่ยถ้าดูแบงก์ใหญ่อื่นเนี่ยก็จะเน้นหาพวกค่า fee ที่เป็น bancassurance คือขายประกันนะครับคำ wealth management นะครับหรือว่าค่า fee ฝั่งพวกโบรกเกอร์ฝั่ง IB นะครับทุกคนก็มอง fee ปีนี้น่าจะโตได้เยอะสัก 5% 7% นะครับแต่ว่า BBL เองยังค่อนข้าง conservative กว่ามองค่า fee เนี่ยโตแค่ประมาณ 2-3% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็น่าจะเน้นแค่ตัว bancassurance เป็นหลักเท่านั้นครับอันนี้คือส่วนที่ BBL conservative กว่าแบงก์อื่น
อืมครับแล้วก็ประเด็นหนึ่งครับไอซ์คือต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยถ้าเราตามอุตสาหกรรมธนาคารมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแบงก์ตัวหนึ่งที่ส่วนมากจะมีการดำเนินการแบบ conservative สูงแล้วก็จะมีการตั้งสำรองสูงไว้ก่อนเนี่ยคือ BBL ตลอดเลยถูกไหมครับแต่รอบนี้เนี่ย
ใช่
ต้องเรียกได้ว่ามันเหมือนแบบกลับข้างนิดๆคือนานๆทีเราจะเห็นว่าเราจะมีการปรับประมาณการขึ้นจากการที่เรามีการปรับลดตัวการตั้งสำรองลงซึ่งส่วนมากเนี่ยถ้ามันเกิดกับแบงก์อื่นเนี่ยมันจะปกติแต่ถ้าใครตามกลุ่มธนาคารดีๆจะเห็นได้เลยว่า BBL เป็นแบงก์ที่ตั้งสำรองสูงตลอดเวลาเนี่ยรอบนี้ไอ้ trigger ตรงนี้มันคือต้องเรียกได้ว่าไอซ์ขยายความตรงนี้หนึ่งได้ไหมครับว่ามันทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันบูกลับไปเลยไหมเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากเราที่มีการอัปเกรด BBL เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามีโบรกเกอร์ต่างชาติเนี่ยเขามีการอัปเกรดกลุ่มแบงก์ขึ้นมายกแผงเลยด้วยเนี่ยไอซ์อัปเดตประเด็นนี้นิดนึงหน่อยครับ
โอเคก็จริงๆผมคิดว่าก่อนหน้านี้คือทุกคนนะก็จะตั้งสำรองสูงโดยเฉพาะ BBL ถูกไหมครับเพื่อรองรับว่าเหตุการณ์ไม่แน่นอนอะไรไม่รู้อันนี้ช่วงก่อนโควิดนะครับสูงมาทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับก็
อืม ครับ
ทุกคนก็เลยตั้งสำรองสูง
อืม
เพื่อเก็บเอาไว้เหมือนเก็บกระสุนเอาไว้ว่าเอ๊ะถ้ามันเจอวิกฤตจริงๆเราจะได้มีเงินทุนมีสำรองที่มันเพียงพอนะครับทีนี้ผมคิดว่าพอภาพรอบนี้เรามันเจอวิกฤตจริงๆแล้ว นะครับแต่เขาก็เลยเริ่มพอเห็นแล้วว่า ไอ้กระสุนที่เราเก็บมาเนี่ยมันเหลือ
ครับ
มันเหลืออยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยก็เก็บมาทั้งตลอดเวลา5ปี10ปีเนี่ยจะใช้ช่วงไหนเอากระสุนมาใช้ช่วงไหนก็ต้องเอามาใช้ช่วงวิกฤตเนี่ยแหละครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเห็นว่าทั้ง BBL ที่ conservative มาก นะครับหรือว่าอย่างทิสโก้เองที่เขาก็ conservative มาตลอดทุกคนก็มองว่าสำรองเนี่ยเขาเริ่มจะเริ่มลดลงได้ก็คือมันคือสิ่งที่เขาเก็บสะสมมาในรอบ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเพื่อมาใช้กับช่วงวิกฤตนะพอเขาเห็นวิกฤตแล้วผมคิดว่าทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่าพอผ่านโค้งอันตรายก็คือรอบแรก ไอ้ตัวโควิดรอบแรกเนี่ยทุกคนผ่านมาได้
ครับ
ด้วยแบบอาจจะไม่ได้บอบช้ำมากนะครับก็ผมคิดว่าทุกคนก็เลย relax ขึ้นแล้วก็มองว่าการตั้งสำรองที่มันเยอะๆแบบปีก่อนๆเนี่ยมันไม่จำเป็นละเพราะว่าเขา coverage ratio ที่ทุกคนปั้นมามันเยอะแล้วนะครับดังนั้นก็ผมคิดว่าภาพเป็นภาพใหญ่
อืม
แล้วก็เป็นภาพสะท้อนที่ดีเพราะว่าแนวโน้มการตั้งสำรองจริงๆก็คือเป็นสะท้อนความกังวลของผู้บริหารแหละที่เขาเห็น คุณภาพสินทรัพย์ตัวเองแล้วทุกคนออกมาไกด์เหมือนกันหมดเลยว่า ไม่น่าจะมีผลกระทบมากแล้วทุกคนก็พูดเหมือนกันนะว่า second wave รอบนี้ครับผลกระทบเขามองว่ามันน้อยกว่ารอบแรกพอสมควรนะครับ
อ่า โอเคนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าลงมาในฝั่งของตัว recommendation ในฝั่งของตัวBBL นะครับแล้วก็ถามว่าถ้าตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าสมมุติว่าใครตกรถกลุ่มธนาคารไอซ์มองว่าซื้อตัวไหนดีครับ
จริงๆตัวกลุ่มแบงก์ผมยังมองซื้อได้ทุกตัวนะผมไม่ชอบเบตัวเดียว
อืม
นะครับ ตัว top pick ของผมเนี่ยจริงๆก็ BBL มี upside พอสมควร
ครับ
นะครับแต่ว่า top pick ยังเป็นตัวเดิมนะผมยังชอบ SCB มากกว่า
อืม
ชอบ KTB มากกว่าแบงก์เล็กยังเลือก KKP อยู่
ครับ
นะครับ หลักๆแล้ว BBL เนี่ยมีข้อดีก็คือ valuation ถูกนะครับ price to book แค่ 0.5 เท่าเองถ้าเทียบกับเพื่อนหรือว่าตัวในกลุ่มนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ROE เขาน้อยกว่าแล้วก็แผนการเติบโตในระยะสัก
อืม
medium term เนี่ยไม่ได้ aggressive เท่าแบงก์ขนาดใหญ่แบงก์อื่นเช่น SCB เป็นต้น
ครับ
นะครับ asset quality ดีกว่า
อืม
แบงก์อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาเพราะว่าพอร์ตของเขาเนี่ยเป็นลูกค้าเป็น corporate ลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเยอะ 60% นะครับของทั้งพอร์ตเมื่อเทียบกับแบงก์ใหญ่อันอื่นที่มีอยู่ 36-37% เท่านั้นเอง
อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นจุดที่ BBL อาจจะน่าซื้อในช่วงวิกฤตหรือช่วงที่เราเห็นว่าความไม่แน่นอนมันสูง
ครับ
นะครับแต่ว่าวันที่ตอนนี้เป็น moment ที่ผมคิดว่ามันเราเริ่มเห็นแล้วว่า ช่วงที่แย่ที่สุดมันผ่านไปแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วง
อืม
recovery นะครับเพราะในมุมผมก็ยัง pro ฝั่ง ยังชอบฝั่งแบงค์ที่มีความ aggressive ติดอยู่หน่อยๆเพราะผมเชื่อว่าพอออกจาก recovery การกลับมาของ loan growth หรืออะไรพวกนี้เขาน่าจะทำได้เร็วกว่าแบงค์ที่ยังอยู่ในขา conservative นะครับส่วน valuation เนี่ยผมคิดว่า หุ้นแบงค์ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่า upside นับจากนี้ยังมีอยู่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แทบทุกตัว
ครับ
นะครับดังนั้นก็คิดว่าการเข้าซื้อในจุดเนี้ย
อืม
ก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรเพราะว่าเราดูมัน rebound ขึ้นมาเยอะแต่มันมาจากก่อนหน้านี้ถ้าพี่บอมจำได้มันมาจาก 0.4 เท่า book
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ 0.6 เท่า book ดูเหมือนขึ้นมาเกือบเท่าหนึ่งนะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยอดีตเนี่ยมันอยู่กัน 0.8 0.9 เท่า book
ครับ
นะครับแล้วถ้าเรา assume ว่าจริงโควิดรอบ2มันก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีการใช้วัคซีนมันเริ่มมีประสิทธิภาพอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะทำให้ valuation มันกลับไปก่อนที่จะมีโควิดได้นะครับ
อืม
ก็สำหรับนักลงทุนคนไหนที่ชอบ ความ growth ด้วยนอกจากชอบปันผลจากกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับก็แนะนำเป็นพวก SCB KTB นะครับแต่ว่าถ้าใครอยาก play safe เนี่ยจะซื้อ BBL ก็ไม่ว่าก็ไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ผิด
อืม
นะครับเพราะว่า BBL เองเราก็ยังมองก็มี upside อยู่พอสมควร 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ
โอเคได้ครับประมาณนี้นั่นก็คือภาพรวมของการประชุมสำหรับนักวิเคราะห์สำหรับตัว BBL นะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ